จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะครับ หลายคนตั้งคำถามว่าเราควรที่จะตรวจ ATK หรือ Antigen Test Kit นั้นเมื่อไหร่กันแน่ สถานการณ์แรกเลยครับ ตรวจเมื่อเราเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับ เช่นอยู่ในบ้านเดียวกัน พูดคุยระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร เป็นเวลานานกว่า ห้า นาที หรือว่าอยู่ร่วมกันกับผู้ติดเชื้อในสถานที่ปิดนานกว่า สามสิบ นาที โดยไม่สวมหน้ากาก สามารถตรวจ ATK ได้เร็วสุดเลย สาม วันหลังจากสัมผัสกับผู้ป่วย สอง ครับ เมื่อท่านมีอาการเช่น ไข้ ไอ เจ็บคอ น้ำมูกไหล จมูกไม่ได้กลิ่น หายใจเหนื่อย ตาแดง ผื่นและถ่ายเหลว สาม ครับ ตรวจเพื่อความปลอดภัยก่อนเข้าสถานที่อากาศไม่ถ่ายเท หรือว่าอยู่ร่วมกิจกรรมกับคนที่มีการรวมตัวจำนวนมาก และ สี่ ครับ ตรวจเพื่อเฝ้าระวังโรค เช่น ในสถานศึกษา สถานประกอบการ และ ห้า ครับ หลังเทศกาลปีใหม่ก็ควรตรวจ เพราะสาธารณสุขแนะนำให้มีการ work from home สิบสี่ วัน แต่ถ้าจะต้องกลับเข้าไปทำงานแล้วล่ะก็จำเป็นต้องมีการตรวจ ATK สัปดาห์แรก สอง ครั้ง ห่างกันอย่างน้อย สาม วัน เฝ้าระวังอาการให้ครบ สิบสี่ วันด้วยนะครับ